สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ คนราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟครับ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนมกราคมครับ ดาวอาทิตย์ของท่านจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นภพอริของคนราศีสิงห์นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าใด และจรไปเจอดาวพระเสาร์ที่มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย อาจารย์มองถึงความเหนื่อยยากที่จะเกิดขึ้นกับงานของท่านครับ หรือจะเกิดภาวะเกี่ยวกับด้านการเงินได้ในช่วงนี้ แต่ดาวหลักใหญ่ๆครับ เช่นดาวพระราหูยังอยู่ข้างชาวราศีสิงห์นะครับ ดาวพระเสาร์ตกอยู่ในภพอริและมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ลบกับลบจะเป็นบวกครับ เรียกได้ว่ายังมีดาวหลักช่วยชาวราศีสิงห์อยู่ ถึงดาวพฤหัสบดีครับ จะตกอยู่ในภพอริและมีตำแหน่งเป็นนิจ แต่ในภาพรวมดวงของคนราศีสิงห์ในเดือนนี้ อาจารย์ยังมองว่ายังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ และยังพอไปได้ ในเดือนมกราคมมีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน ในวันที่ หก มกราคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์ นี่คือภพปุตตะครับ พระศุกร์ตกอยู่ในภพปุตตะ พระศุกร์จะให้คุณประโยชน์และให้ความโชคดีกับชาวราศีสิงห์ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์ นั่นคือดาวอาทิตย์ครับ จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุไฟ มีทั้งผลดีและผลเสียครับ เพราะมีการจรไปเจอดาวพระเสาร์ ผลดีคือตำแหน่งนี้ครับ จะทำให้คนราศีสิงห์เกิดความขยันขึ้นครับ และจะมีไฟในตัวมากขึ้น เรียกได้ว่าในเดือนนี้ขยันผิดหูผิดตาเลยครับ แต่ข้อเสียก็คือ ด้านอารมณ์ครับ อาจจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างหงุดหงิด มีปัญหาเข้ามากระทบกระทั่งด้านจิตใจค่อนข้างบ่อยครับ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์ นี่คือการทับภพพันธุครับ เรียกได้ว่าเทวดาคุ้มครองชาวราศีสิงห์ คุ้มครองหลายๆด้านเลยครับ และสุดท้ายครับ ในช่วงวันที่ สามสิบ มกราคม ในช่วงปลายเดือน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์นี่คือภพอริครับ ดาวพระศุกร์จะจรไปร่วมกับดาวเสาร์ ในมุมนี้เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับ แต่ไม่ได้เกิดกับคนราศีสิงห์นะ จะเกิดกับศัตรูหรือคนที่คิดไม่ดีกับชาวราศีสิงห์ครับ ส่วนดาวหลักใหญ่ๆสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ ดาวมรณะยังสถิตอยู่ในภพสุภะ ดาวพระเสาร์ ดาวพฤหัสบดียังสถิตอยู่ในภพอริ และดาวพระราหูครับ ยังสถิตอยู่ในภพกัมมะของชาวราศีสิงห์ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของดวงดาวที่ส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีสิงห์ครับ อาจารย์จะขอเริ่มทำนายดวงโดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานในเดือนนี้อาจารย์ขอบอกเลยว่าดีครับและโดดเด่นมาก คนราศีสิงห์จะขยันผิดหูผิดตานะครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งคู่ธาตุไฟครับ เรียกได้ว่าการงานจะดี ทั้งคนที่ทำงานประจำและคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเลยครับ ดาวประจำตัวตกอยู่ในภพอริครับ จึงจะเกิดความยากลำบากและเกิดอุปสรรคบ้าง แต่ถ้ามองเกี่ยวกับความสำเร็จครับ และความก้าวหน้า มองได้เลยครับว่าผลลัพธ์ค่อนข้างดีมากครับ ในเดือนนี้จะได้รับข่าวดีนะ บางท่านจะได้รับงานใหม่ครับ คนที่ตกงานมาเป็นระยะเวลานาน จะมองหาช่องทางและอาชีพของท่านได้ แต่มีข้อต้องเตือนนะครับ เพราะดาวประจำตัวจรไปเจอดาวพระเสาร์ ปัญหาจะเกิดจากอารมณ์นะ ดังนั้นในเดือนนี้จะเกิดอารมณ์กับคนร่วมงานครับ หรือบริวารของท่านอาจจะสร้างปัญหาได้ ระวังเกี่ยวกับปัญหาทะเลาะวิวาทและมีปากเสียงกันด้วยนะครับ มาถึงด้านการเงินของคนราศีสิงห์ครับ อาจารย์ขอบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาแล้ว ดูไม่ค่อยดีสักเท่าใดครับ อาจจะเป็นเดือนที่ฉลองปีใหม่ ที่การเงินไม่ดีมากนะครับ ดังนั้นอาจารย์ขอให้วางแผนและมองถึงความสำคัญ และภาระที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่าครับ อาจจะต้องทำใจนะครับ ปีนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหน เพราะการเงินจะไม่ค่อยดี ในเดือนนี้ครับ การเงินยังพอหมุนจ่ายไปได้ ภาระการเงินจะค่อนข้างหนักอยู่นะครับ และมีเกณฑ์ที่จะเพิ่มทุนหรือลงทุนเพิ่ม ดังนั้นการตัดสินใจในเดือนนี้ว่าจะใช้เงินในจุดไหนก่อน ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องวางแผนให้ดีนะครับ ในเดือนนี้ครับ อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ความรักของคนราศีสิงห์จะกลับมาดีนะครับ และเพศตรงข้าม จะเป็นตัวช่วยที่ดีในยามนี้เลยทีเดียว หลายๆเรื่องครับ ท่านอาจจะต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือด้านการเงิน คนรักของท่านครับ หรือเพศตรงข้าม จะเข้ามาช่วยเหลือท่านได้เป็นอย่างดี คนโสดนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ท่านอาจจะแพ้ความดีนะ ดังนั้นอาจารย์แนะนำให้เปิดใจให้กับคนที่เข้ามาจีบ และเป็นคนดีด้วยครับ สำหรับคนมีคู่ครับ จะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากคู่ครองของท่าน ความรักค่อนข้างโดดเด่นครับ คนราศีสิงห์เป็นคนรักสวยรักงามครับ ถ้าท่านแต่งตัวเข้าไปอีก จะทำให้โชคชะตาของท่านเรียกได้ว่าเสริมดวงเป็นอย่างดีครับ มาถึงด้านสุขภาพของคนราศีสิงห์ครับ ในเดือนนี้ก็มีโอกาสป่วยนะครับ เพราะเดือนนี้จะทำงานค่อนข้างหนัก เพราะท่านจะขยันเป็นพิเศษ ดาวประจำตัวตกอยู่ในภพอริครับ มีโอกาสเจ็บป่วยได้ ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพตนเองด้วย สำหรับสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ ผู้อาวุโสภายในบ้านของท่านครับ ในเดือนนี้ก็ไม่สบายนะครับ มีเกณฑ์เจ็บป่วย การเดินทางบ่อยครับในเดือนนี้ครับ มีการเดินทางหรือมีกิจกรรมไปนู่นไปนี่ครับ แต่มองว่าอยู่ในด้านการค้าขายมากกว่า ดังนั้น เดินทางบ่อยต้องวางแผนให้ดีด้วยนะครับ เพราะเกิดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ เกี่ยวกับโชคลาภของคนราศีสิงห์ในเดือนมกราคมครับ เดือนนี้การเดินทางของท่านจะนำโชคมาหาท่านครับ การเดินทางโชคจะมาจากแดนไกล บางท่านอาจจะไม่ได้เดินทางครับ แต่โชคจะมาจากคนที่เข้ามาเยี่ยมท่าน มาจากแดนไกลนั่นเอง ในเดือนนี้ครับ คนราศีสิงห์จะฝันแม่นเป็นพิเศษด้วยนะ เพราะดาวพระเกตุทับอยู่ในภพพันธุ อาจจะฝันเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องครับ หรือฝันเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ ดังนั้นครับ ความฝันจะนำโชคมาให้คนราศีสิงห์ บางท่านจะมีโชคใหญ่ครับ โชคจากด้านการเงินจะเข้าช่วยคนราศีสิงห์ในยามวิกฤต เลขมงคลเลขในดวงของคนราศีสิงห์ได้แก่เลข แปดสิบสาม เลข หกสิบสาม ครับ ดวงของคนราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าพอไปได้ครับ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีครับ การงานค่อนข้างโดดเด่น อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่มองว่าเดือนนี้จะขยันเป็นพิเศษนะครับ หลายๆด้านเริ่มดีกับคนราศีสิงห์ครับ แต่ปัญหาด้านการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีมากนะ ดังนั้นการวางแผนและตัดสินใจที่ดี จะทำให้ท่านผ่านวิกฤตในเดือนนี้ไปได้ สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีสิงห์ของช่องสุริยะโหราทุกท่าน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ